สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู แกงหน่อไม้ใส่แคบหมูเด้อจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีอีหยังแหน่เด้อจ้า อย่างแรกจ้ะ หน่อไม้ มื้อนี้จะใส่เป็นหน่อไม้กระป๋องเด้อจ้ะที่เขาหั่นมาแล้วเรียบร้อย แล้วข้อยก็ต้มน้ำแล้วเรียบร้อยจ้ะต้มน้ำหนึ่งก็ล้างทำความสะอาดแล้ว นี่ยานางผงเด้อจ้ะมื้อนี้ใส่เป็นยานางผงอีกแล้ว ผสมน้ำไปก่อนเล็กน้อยเด้อจ้ะแล้วก็จะผสมตามที่หลังอีก อันนี้เป็นพริกแกงเด้อจ้ะ ส่วนผสมของพริกแกงก็จะมี หอมกระเทียมพริกแดง แล้วก็กระชายเด้อจ้ะ ตำแค่พอหยาบหยาบพอ ส่วนนี้คือข้าวเบียร์เด้อจ้ะ ข้าวเบียร์นี่คือข้าวสารข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำเด้อจ้ะ แล้วก็เอามาตำให้ละเอียดหรือว่าบดก็ได้เด้อจ้า ใส่ไปให้ข้นๆหอมๆเด้อจ้ะ นี่ลูกโดดจ้ะขาดบ่ได้ลูกโดดกับใบมะกรูดใส่ลงไปคือกัน แล้วข้อยก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะใบแมงลัก แต่ว่าใบแมงลักนี่แช่แข็งอยู่ข้อยจะออกมาที่เดียวตอนที่ใส่แกงรายการสุดท้ายเด้อจ้า ส่วนนี้ แคบหมูเด้อจ้ะ จะใส่แคบหมูถุงหนึ่งแต่ว่าถ้าเฮามักหลายเฮาก็ใส่หลายเด้อจ้ะปริมาณเนี่ยตามต้องการของเฮาเด้อจ้าเพราะว่าเฮามักแบบใดก็ใส่แบบนั้นจ้ะ เครื่องปรุงอย่างอื่นก็จะมีแค่ ชูรส ปลาร้าเกลือมีแค่นี้แหละจ้ะเป็นเมนูบ้านๆมีบ่หลายอย่างเลยจ้ะเฮ็ดง่ายๆพร้อม เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้า เริ่มแรกเขาก็ใส่หน่อไม้ลงไปในหม้อเลยเด้อจ้ะ ใส่หน่อไม้ลงไปมื้อนี้เขาสิแกงหลายแน่เด้อจ้ะนี่ เพราะว่าหน่อไม้เป็นกระป๋องใหญ่ๆเขาก็เลยต้มเบิดเลยจ้ะนี่ แกงหลายแล้วก็แช่ตู้เย็นหรือแช่แข็งไว้กินได้หลายมื้อเด้อจ้ะ หน่อไม้ใส่ลงไปแล้วก็เอาน้ำยานางใส่ลงไปด้วยจ้ะ น้ำยานาง เป็นยานางผงยานางผงแล้วเขาบดมาเนาะจ้ะจากโรงงานดู เขาบ่ต้องกรอง เราจะเอาน้ำใส่เพิ่มอีกจ้ะ มันจะเป็นผงๆเห็นบ่เป็นผงเขียวๆจ้ะแต่ว่ารสชาติแซ่บๆในเวลาเขาเฮ็ดแกงใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงเห็ดอย่างแซ่บเลยจ้ะยานางผงอ่ะ แต่ว่าจะเป็นผงยานางแบบนี้จ้ะที่เห็นเป็นสีดำๆหรือว่าเขียวๆผงๆนี่ด้วยจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำเพิ่มอีกจ้ะ ใส่น้ำเพิ่มไป หน่อไม้นี่เคยต้มจืดแล้วด้วยจ้ะ เราก็ใส่น้ำให้พอดีนะจ๊ะกะเบิ่งว่าพอดี แล้วก็เปิดแก๊สด้วยจ้ะ เปิดแก๊สรอให้น้ำเดือดจ้ะ เดี๋ยวน้ำเดือดเราก็จะมาปรุงเครื่องนะจ๊ะ รอสักครู่หม้อเดือดแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องเลยเด้อ ใส่พริกแกงลงไปเลยจ้า พริกแกงลงไป ความเผ็ดก็ตามชอบด้วยจ้ะ ล้างถ้วยลง น้ำพริกนะจ๊ะ นี่ลูกโดดใส่ลูกโดดก็ใบมะกรูดด้วยด้วยจ้ะ สีสัน จะได้เพิ่มสีสัน ถ้ามีผักชะอมก็แห้งตะแซ่บด้วยจ้ะ เห็นได้ว่ามีผักชะอม ใส่ชะอมเนี่ยโอ้แซ่บ คุณน่ะพอใส่พริกลงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะสีก็จะแดง สีสันเพิ่มความน่ากินไปอีกได้นี่ สีแดงๆ เดี๋ยวใส่แคบหมูด้วยจ้ะ ใส่แคบหมูก่อนถึงจะปรุงเครื่องต่อ แคบหมูจะได้แบบว่านุ่มๆเปื่อยๆได้จ้ะจังสิแซ่บเด้อ คุณน่ะเสียงเสียงแตกเด้อ ก็ใส่บ่เบิดดอก หลายโพดเดี๋ยวบ่แซ่บเด้อก็เหลือไว้ เกินหลายเกินไปจ้ะ แค่นี้กับคุณน่ะเยอะแยะเยอะแยะเลย ปรุงเครื่องต่อเลยนะ ใส่ชูรสเลยจ้า น้ำปลาร้า ขาดไม่ได้ แกงป่าขาดน้ำปลาร้าบ่ได้เนาะจ้ะ ใส่สักสามทัพพีกันเลยจ้า ใส่เกลือ ผมบ่ใส่น้ำปลาเลยจ้ะขอใส่แต่เกลือ ใส่แค่นั้นก่อนแล้วก็ชิมเบิ่ง หอมหอมเลยจ้ะตอนนี้หอมกระชาย รอให้นางเดือด เดือดเข้ากันให้แคบหมู เปื่อยจักหน่อย แคบหมูแล้วแต่เฮาเด้อจ้ะ ถ้ามักเปื่อยๆก็แกงนานๆ ถ้ามักแบบที่ว่ายำกรอบแกรบกรอบแกรบเฮาก็บ่ต้องให้มันเปื่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าหน่อไม้มันสุกแล้ว ต้มแล้ว ให้นางเดือดเข้ากันก่อนเด้อจ้ะ นางเดือดเข้ากันเฮาจั่งสิใส่ข้าวเบือเด้อจ้ะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ คือสิแซ่บหลาย ข้อยแช่ข้าวเหนียวไว้อยู่เด้ ข้อยสินึ่งข้าวเหนียวกินกับ นึ่งข้าวเหนียวกินกับ จั่งเข้ากันกับแกงหน่อไม้เนาะจ้ะ แซ่บ พู้นน่ะเบิ่งดู แคบหมูอยู่นี่บ่ค่อยมีมันหลายดอกจ้ะเนี่ย จะมีเนื้อติดพร้อมเด้เนี่ย จะมีเนื้อติดพร้อม แซ่บ แคบหมูของเขาแซ่บจ้ะ รอให้นางเดือดเข้ากันดีๆจ้ะ นางเดือดมาโดนแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะมาซิมเบิ่งรสชาติ จางหยัง คนก่อน เข้มข้นขนาดเด้อจ้ะ เข้มข้นยานางพุ่นน่ะ เขียวๆของยานางเด้อจ้ะนี่ ซิมเบิ่งรสชาติก่อนนะจ๊ะ ฮ้อน หัวแซ่บ แซ่บแซ่บจ้ะ รสชาติแซ่บแล้ว จัดจ้าน รสชาติจัดจ้านจ้ะ แซ่บ ถึงปลาร้า ถึงเครื่อง แกงปลาก็มีจังซี่แหละเนาะ ถึงปลาร้าถึงเครื่องก็แซ่บเนาะจ้ะ จะใส่ข้าวเบือลงไปเลยจ้ะที่นี่ ใส่ข้าวเบือลงไป ข้าวเบือก็เข้มข้นอีหลีบ่ตอนนี้ ใส่น้ำจักหน่อยก่อนข้นโพด ผสมน้ำลงไป เดี๋ยวจะเทบ่ลงจ้ะ หลายอยู่เด้นี่ข้าวเบือข่อยคือจะข้นดีคัก นะ ใส่ข้าวเบือลงไป มันจะได้นัวๆข้นๆถึงตัวจ้ะ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ แต่ว่าใส่นี่แซ่บเด้เพราะว่าเข้มข้นดีจ้ะ หอมนำ เพราะเป็นข้าวเหนียวเนาะจ้ะ รอให้น้ำเดือดสุกกันเด้อจ้ะ เข้มข้นเข้มข้น ตะกี้ก็ขึ้นไปหาไอ้ใบแมงลักนี่จ้ะ อยู่ในห้องตู้แช่แข็งบ่พอ พอแต่ใบโหระพา ข้อยก็เลยได้แต่ใบโหระพามาจ้ะนี่ เบิ่งโหระพาข่อยที่แช่แข็งดู โหระพาก็ใส่แทนกันได้คือกันจ้ะ โหระพาแมงลักใส่แกงหน่อไม้ได้คือกันเด้อจ้ะ ใส่แทนกันได้ ใส่จักสองห่อ เสียบๆหอมๆจ้ะ เป็นน้ำแข็งอยู่เลย ใส่โหระพาลงไปเลยจ้ะที่นี่ เพราะว่านางเป็นน้ำแข็งอยู่เด้อ ใส่ลงไปเลย โหระพาปลูกเองหอมอยู่เลยจ้ะ โหระพานี่ถ้าเขากินกับแกงหน่อไม้จิ้มสดก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะเคยลองบ่โหระพาแมงลัก พูดนะ ใส่หลายๆ มันเด็ดแต่ยอดแช่แข็งไว้ ใส่หลายๆจะได้แซ่บๆแล้วจ้ะ ถ้าบ่มักเข้มข้นก็ใส่น้ำเพิ่มก็ได้เด้อจ้ะ ใส่ข้าวข้าวเบียร์น้อยๆน้ำเพิ่ม แบบว่า จางๆหน่อยนะจ้ะ แล้วเราก็รอให้ไอ้ ผักสุกจักหน่อยเด้อจ้ะ เดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งหน้าตาด้วยจ้ะ เข้มข้นนัวๆเด้อเด้อจ้ะเนี่ย ข้นๆ คุณน่ะ เครื่องแน่นๆเนาะจ้ะก็แซ่บซะแล้วโดยมีกากหมูพร้อม แกงหน่อไม้อะแซ่บหลายเด้อจ้ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า แค่นี้เราก็เรียบร้อยแล้วเด้อเดี๋ยวปิดก่อนปิดแก๊สก่อนจะเว้าผิด ปิดแก๊สก่อน เบิ่งดูพุ่นน่ะ หน้าตาด้วยจ้ะ แซ่บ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 น่ากินขนาดเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ จบลงแค่นี้ก่อนเด้อคลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า